เอาละครับ คราวนี้เรามาคุยถึงชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูในราศีในเดือนมิถุนาจะเป็นไงนะครับ ชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ มาดูกันสิ ราศีธนูช่วงนี้นะครับ ชาวราศีธนูช่วงนี้นะครับ เท่าที่ดูจากดวงแล้วก็บอกว่านะครับ อันที่ในดวงคุณเองในช่วงจังหวะนี้มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับ มีเรื่องของการต่อสู้การ ทำงานในลักษณะของการที่ว่าต้องเหนื่อยต้องลำบากถึงจะ มีความสำเร็จนะครับ ถ้าแยกเป็นเรื่องงานช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ มีการเปลี่ยนงาน มีการย้ายงานนะครับ แต่เพื่อความมั่นคงเพิ่มขึ้น งานของคุณจะมีอยากได้อะไรต้องการอะไรก็จะมีคู่แข่งต้องมีคนต้องการด้วยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเหมาะกับดวงช่วงจังหวะนี้ก็คือพวกที่ทำอาชีพพวกเป็นเซลล์ เป็นการแข่งขัน เป็นการประกวด เป็นการประมูลนะครับ หรือเป็นพวกกีฬา คราวนี้ชาวราศีธนูนะครับ เท่าที่ดูจากดวงแล้วช่วงนี้นะครับ ก็เรียกว่าต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ถึงจะมีความสำเร็จเข้ามา เพราะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่เฉยๆรอจังหวะเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มีให้นะครับ เพราะนั้นลุกบุกลุยให้เต็มที่นะครับ สำหรับเรื่องของ เจ้าของธุรกิจช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของคำว่าการหาลูกค้าใหม่ๆ การเอาใจลูกค้า การวิ่งเข้าชนปัญหาแล้วความสำเร็จจะตามมานะครับ เรื่องของการเงินช่วงนี้นะครับ เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะครับ ในเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องของการลงทุนเรื่องของงานเข้าตามเข้าไปด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังประหยัดรอบคอบให้มากขึ้นไปนิดนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของความรักในช่วงจังหวะนี้นะครับ เท่าที่ดูจากดวงก็ชาวราศีธนูเองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่ยุ่งกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ยุ่งกับเรื่องของลูกๆนะครับ แต่ก็เท่าที่ดูจากดวงแล้วก็เรียกว่าอย่างราบรื่นอย่างไปด้วยดีนะครับ ในเรื่องของ คนที่เพิ่งคบกันเพิ่งรู้จักกันในช่วงจังหวะนี้จะมีคู่แข่งเข้ามาเยอะนะครับ คุณชอบใครหมายตาใครก็จะเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนต้องการเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะนั้นก็พยายามเอาใจใส่เขาเยอะๆ แล้วก็ใกล้ชิดเขามากๆ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องของสุขภาพชาวราศีธนูช่วงจังหวะนี้แข็งแรงนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการตั้งครรภ์นะครับ ก็เป็นข่าวดี ส่วนคำแนะนำสำหรับช่วงนี้ของชาวราศีธนูก็คือเรื่องของคำว่าการเก็บเงิน การวางแผนระยะยาวนะครับ ในเรื่องของเงินทอง เพราะว่าเท่าที่ดูและรายจ่ายจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ พอควบคุมเรื่องการเงินได้ ผมว่าทุกอย่างก็จะราบรื่นตามไปเองนะครับ